ดีใจแห้งไหมอันเชือกันหาแปดแหละกะับก็ดีใจยู่ล้วก็แห้งปันไดเพราะว่าไดเครื่องหน,นึ่งเนาะหาแปดโอ้หาแปดใจเครื่องจะใจเครื่องก็ดีใจยูดอกกัว่าโอ้๊อันตามที่ผู้บอกยูว่าแปดแปดมันจิตยวนทั้งหลังเนาะจ้าบันี้ก็คว้างก็เนียนหาแปดยูว่ามันหันได้เครื่อง ก็เลยเล็กพระท่านได้กออกดอกข้างบนก็เลยไปยปล่อยปูอีกมาปูลูกคอตัวเดียวสิบเก้าตัวเดียวโอ้ยพอ่อ,อออกสิบเก้าแม่คู่เต้นกับดอสก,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 กัน <c oughs> ใส่โซ่หลักฐานในผมเบิ้งกันหนาโซ่หลักฐานในผมเบิ้งกันหนะมันมันมีเหล็กสิบเก้าวนะันี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ้งกันหนา ต่เด้อเอ้าแม่นอยู่ตัวนั้นล่ะเออเอฟจีคู้ใดว่าของแม่คู่บ่มีดซิปเก่ากับมึงคักๆเด้อค่ะที่นี่กัยชาพากันเลื่อนพานให้มึงคักๆมึงให้มันจบคลิปแล้วสิได้ผูว้ว่าตัวเลขของคนมีตัวใดแน่หลกักการคนเบาว่าจังใดแน่บางครั้งอ่ากับสี่อธิบายว่าเน้นนักตัวใดประมาณนี้มันสิบว่าใดาขาดข่าวสารเนาะค่ะเพราะว่า ทีมงานออของแม่คู่กับไล่ก้นอยู่เนาะค่ะไล่ไล่ไล่ช่องเนาะค่ะก็ให้เงินเงนหลังเนาะค่ะเมืองเมืองเมืองเก็บให้ดีดีเนาะคะ่ะแม่คู่แกนข้าวแน่เด้อค่ะว่าเห็นเห็นอ่ะคอมเมนต์มาหล,ลายคอมเมนต์เนาะค่ะว่าถ้ากันเฮตเมยขึ้นมาเป็นเรื่องจริงเด้อค่ะที่ที่ ท,ทีมงานไปเหตุมาไทายทาำตะละหมองมีตะเหล,อล่องขิงด้มีการเมฆถ้าเ,เมฆนางเหตุที่เงียนก็นได้ค่ะบอสจาเป็นต้องไปหาทายทย่านมองหันมองนี้เลยเนาะคะ่ะเบืองนามั่นอันนี้แม่คู่กับก็แม่ทีมงานยังสีผ้ากันไปเนาะคะ่ะไปโดยเฉพาะเลขพญายนานะคด้วยค่ะก็ติดสถานการ์วโหลดเนาะคะ่ะเพราะว่าของเพลนนี่ของแขงแน่นอนเนาะคะ่ะจั่นของคูดำก็คื่กันเนาะคะ่ะสิบเก้า มีคอมเมนต์ Comment ว่าเลขของแม่ครูไม่มีสิบเก้าเพื่นว่านี่แหละค่ะสิบเก้าอันนี้ก็บหาแปดแปดสวยที่สุดเนาะคะ่ะแล้วเพิ่นก็บ,บอกว่าแปดยูข้างหลังเนาะคะ่ะถ้าเข้าจับจุดมองนี้ได้แปดยูข้างหลังนี่เข้า็เอาไปเฮ็ดรักนวยเห็นไหมค,ะคะ่ะค่าเลขรักอันไม่ก็ได้แล้วคะ่ะเลขรักอ,อันไม่งวดนาก็ได้แล้วแม่ครูก็บ,บอกแม่ครูก็บ,บอกอยู่แล้วว่าแปดยูลักนวยค่ะต่างแตเน,น,นาะคือเพื่อนบอกว่ามันยูข้างหลัง ถาดถาเป็นมนุษย์ของเขานี่ก็คือถาดถาว่ายุข้างหลังมันสิเป็นลัดหน่วยกับผ้ากันจับเอาเด้อจึงสี่เนาะค่ะกันแม่คู่ก็บบอกแล้วว่าเพื่อนก็บบอกว่าแปดกับสองมันบ่มาน้ากันเนาะค่ะแม่คู่กับบะสื่อเด้แปดสองตัวแม่คู่บ่สื่อเลยแม่คู่จีม่สื่อจึงสี่ค่ะห้าแปดอันนั้นแปดหกจึงสี่แม่ค่ะแล้กก็ห้าหกจึงสี่แม่หกสองแม่คู่สื่อยู่ แต่ว่าแปดสองนี่แม่คู่ประสืดแม่คู่กับเบลลล้มทิพร้อมเนี่ยค่ะว่าอันนี้มันบามาแต่ว่าอยู่ในหนีให้วิ่นเอาแม่คู่บอกให้จับคู่เอาเนาะค่ะให้จับคู่เอาตัวนี้มันเป็นตัวเลขวิ่งทั้งบมต้องมาจับคู่ก็ได้ตัวนี้มันเป็นเลขวิ่งค่ะเขาจับเครื่องอันนี้อันนี้อันนี้มันสีลราอยคูนเนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นเลขวิ่งเนาะค่ะกระเขาเนะค่ะเลขวิ่งของเพื่อนแม่แกมีเครื่องแปดเครื่องหานะค่ะ แต่คือซีตัดซีกับบอมาเนาะค่ะครับค่ะค่ะผู้ใดว่าของแม่คู่บอมี่สิบเก้ากับมึงเอาดีๆด้วค่ะว่ามันมีโบอมีทั้งสิบเก้าทั้งห้าแปดแปดค่ะห้าแปดนี้เนาะค่ะห้าแปดของแม่คู่อะวันนี้ของคู่ดำเนาะค่ะพัทานกับเมกตาให้ลูกซิ์ลูกหาเนาะค่ะกับคือเครื่องทางง่างฝังบนเนาะค่ะแล้วเพื่อนก็ขีดเส้นใต้คือตัวนิ่งเนาะค่ะบ่มแม่ห้องก็ไม่ขีดเด้อค่ะขีดตะมือหายเลย ให้เมื่อแรกกะทีปั๊บโหลดและเลขตัวนี้เนาะค่ะเลขตัวนี้ได้มากจังไดเนาะค่ะคือข้าบไดเมตตัวเลขึ้นมาได้ค่ะนี่ค่ะอ๋อตัวเลขที่แต่ละตัวที่ได้ึ้นมาจะเป็นเลขคันทั้งนั้นเป็นเลขธนบัตรเนาะค่ะเพื่อนสิเขียนให้มาห้าแถวเลขลักเป็นจังไดเั็นสีแล้วเพื่อนก็บอกว่าให้ระวังเลขโขกับเลขเก่าเดี๋ยวปูสีมาบอกที่หลังเนาะค่ะคือคนหายเลขสีสูมาแล้วเนาะค่ะ มือสุดท้ายเพิ่นกับมะห่นี่แหละค่ะมะหอยสิบแปดเอ๊ะมะห่สิบเก่าเนาะคะ่ะมะห่สิบเก่ากับสามแปดเนาะคะ่ะอันนี้คือเลขสองตัวสุดท้ายเพิ่นเนาะคะ่ะเมื่อทีเข้าไปทายทานอยู่ปูสุยก็ได้เบ้ากันเนาะค่ะได้เบ่ากันมาเอออย่าอย่าลืมอยาาะะ่าผลาเนาะเลขสิบเก่านี่ครับแม่แม่แมค่ะสิบเก่านี่คือมันตรงรกันเนาะคะ่ะ บอบ่าทีมงานจะฝันถึงกุนนะะ่งกันสามคนเนาะค่ะเท่าอ่อบุญนั่งโชคเนาะคะ่ะแล้วก็ไอ้คน,ม,นม,ม,มีโชคเนาะคะ่ะแล้วก็ใจบุญคนฝันเนาะค่ะ่นฝันอันเดียวกันเลยคือเห็นกลุ่มเนาะคะ่ะ และที่นี่ก็มะเขาอกับเรียขยานาคอีกแล้วก็มาเขากับปูดำอีกเนาะค่ะแม่คูกับอัดนักอัดติ่มเลยเลยขยานาคเลยครับค่ะเด็กพยานาคค่ะเด็กพยานาคคนแก่เก่าหนึ่งหนึ่งเก่าเนาะค่ะกันเขาเต็มเต็มเน้่ของคนเก่ากับเซียงซี่แม่คู่กับไปขอคู่พี่บุญเนาะค่ะแม่คู่กับไปเซียงเซียงซี่ก็ได้สิบเจ็ดกับสิบเก่าเนาะค่ะ โอ้แม่คู่นังเสียดายอยู่เด้อยี่สิบใบรัตตรีนะ่เนี่ยยี่สิบใบบ่แด้ออกมาน้าเนาะบอไดกออามาโซค่ะกตตั้งยี่สิบใบเสียดายอยู่เนาะค่ะที่นี่เอามเามองเนาะค่ะมาเมืองวางหวดนี่ผู้สิตัดที่ยังไ้เนาะค่ะใช่จัดเนาะ่อไปดี่สิเป็นแนวทางของหมวดนที่สองแมนบะครับแมนค่ะครับบ้านคู่เาะทาน<อ>เขียนมันผิเนาะค่ะ เขาาเป็นเ้เลยก็ได้เเเอาเียนเลยเามอจัเาาเียนเลยเเลยเก็บลยเก็บลเท่าเฮ้ยเเียนเดียวักนเองเนเดียกนเอเออเวันที่เลยเช้าเลยแาเียนทังใต้ก็ได้เพราะว่าเวลาส่งเินกับสีเขียนของเงินอีกตัวนึงอยู่แล้ว เียนมองกลางๆมากกันก็ได้เียยนเพื่อให้เข้าใจตรงกันจ้าว่าให้รู้ตรงกันเนาะว่ามันเป็นงวดใดครับผมแล้วตัวัดเพื่อนสิยูอีกคือเกาบอลเนาะค่ะค่ะนี่เด้อค่ะอ้าวบานนี่อันนี้คืองวดวันที่สองพฤษภาเนาะค่ะสองบอมีเด้อค่ะบอมแอนซีเด้อค่ะ แต่แม่คู่จะทานอีกเนาะค่ะจะให้ลูกซิฟทานอีกว่าอาวดนี้ยังมี4บอแต่ทีลูกคือ2อเอาลอยน้ำแล้วเดค่ะ2เอาไปลอยน้ำแล้วเนาะคะ่ะแล้วที่นี่สวยที่สุดคือศูนย์เนาะค่ะสวยที่สุดคือศูนย์รองคือ3เนาะค่ะสวยที่สุดอวดนี้คือศูนย์เนาะค่ะเลขที่บเปลี่ยนไปใส่เลยก็คือหากับแปด เนาะคะ่ะหากับแปดศูนย์ศูนย์กับสามฟังดีดีแล้วค่ะศูนย์กับสามจะอยู่ข้างหน้าบ่ได้อยู่ข้างหลังอะเด้อค่ะศูนย์กับสามสิอยู่ข้างหน้าเด้อเพิ่นบอกเนาะคะ่ะถ้ามีอีหยังเปลี่ยนแปลงเนาะคะ่ะสําหรับเลขลัดเดี๋ยวแม่พูดสิบอกเนาะคะ่ะแม่พูดจะบอกว่าเพิ่นจะบอกจังไดเพิ่นสิบอกจังไดเพราะว่างวดงวดเมื่อกี้นี่ก็บ่พลาดสําหรับเลข อยู่ข้างหน้าข้างหลังงวดก้อนกับ่อผาดเด็กค่ะงวดก้อนถึงจะบ่อเขาแต่ว่าเลขหลักของเพื่อนเนี่ยที่เพื่อนบอกว่าอยู่หนาอยู่หลังน่ะบ่อผาดเด็กค่ะหมายถึงหลักหน่วยหลักสิบไม่พลาดเนาะค่ะงวดที่แล้วนี่คือกันแปดครับอยู่ข้างหน้านี่ก็คือจะเป็นหลักสิบเพราะว่าเป็นหลักร้อยเนาะครับเนาะเมนค่ะเป็นเป็นหลักสิบเนาะค่ะส่วนมากจะเป็นหลักสิบกับหลักหน่วยเนาะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าแปดกับสองอยู่ข้างหลัง จังสี่เนาะค่ะก็คือแปดมันก็อยู่ด้านหลังเนาะคะ่ะมันออกหาแปดเนาะ,ะแต่ว่าอันนี้ศู 3, นะะ 3, ย์กับสามปังเด้อค่ะศูนย์กับสามยูทั้งหนาเนาะคะ่ะอยูทั้งหนาเด้ออันนี้เอ่อถาตีความหมายก็จะเป็นลักซิฟเด้อค่ะคะ่นะ,คะสำหรับเลขลักของปูดะะัมเนาะอออีกประมาณเออ่มือสองมื่นนี่แหละคะ่ะเขาจะส่งเอาเลขสีตะะ่ตัวเนาะค่ะแมู่ตัวที่ก่อนเท่ากันเนาะแม่นค่ะเป็นสี่ตัวคือคืออเ่อ,อ คือแบบนี้ไหมคะอ่าเนี่ตัวก่อนข้อกอันนี้คือเลขซีตัวอันนี้จะเอิ้นเลขซีตัวของปูดำเนาะคะ่ะเอองวด 1, หนึ่งข้าจุส่งสองเท้อเนาะคะ่ะก็คือส่งเอาตัวนี้แล้วก็ส่งเอาตัวนี้เนาะคะ่ะส่วนตัวนี้คนจะมาบอกในนิมิตเลยเนาะคะ่ะคือเลขออกปุ๊บอ่าแม่ผู้สามารถเข็นแล้ว่นก็จะบอกตัวใดอยู่ทั้งหน้าหรืออยู่ทั้งหลังอันนี้ก็เป็นเอ่อความเสือ่อส่วนส่วนตัวของแม่ผู่เนาะคะ่ะ คือเคารพนับถือเพิ่นเนาะค่ะแล้วก็ที่ที่ทไปครอบคู่มากค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนเนาะคะ่ะออ๋อไม่มาโซนค,ค่ะอันนี้คือคือเลขสี่ตัวเนาะค่ะหวัวต่อไปสิเอาเลขสี่ตัวจังสี่ลับมะาให้เนาะคะ่ะอันนี้ก็คือหัวเลขตัวเดียวของเพิ่อนละเลขหนึ่ ครับดับสองเนาะเลขสองเด้อค่ะเลขดับคือเลขสองเอาไปร้อยหนามคน่าเลขสองเนาะค่ะส่วนเลขซีแม่คู่ถามก่อนเด้อค่ะเพราะว่ามันต้องมีคนสอบถามให้เนาะค่ะเพราะว่าแม่คู่ถามแม่คู่เองมาได้เนาะค่ะเอเขาเขาส่งเองแล้วก็ถามเองมาได้ใช่ค่ะค่ะจะเลยสิ่งไหนคนถามมาค่ะห้าสเลเนซีสามารถเล่นได้บอประมาณประหยัดไปดีด้อค่ะ ประหยัดลงได้เยอะละกัารหลายๆสำนักยึดติดของปูดำตะมีนี้ค่ะยึดติดอะไรที่ค่ะคือทัานเจ้าว่า่ะปูดำตัดยี่งส่วนมากสีบมาสมมติว่าท่านเจ้าคำนวณได้จะเป็นสีเก้าังสงเนาะค่ะหรือสีเจ็ดีหกสีหาสีท่านเจ้าสิตัดกิ่น่านเจ้าตัดิี่เนาะท่านเจ้าสีเอาตัวอื่นที่เป็นโตเดน่ะมาให้มาให้เอฟซียังไีเมานจะประหยัดลงไปอีกเนาะค่ะจังแม่คู่เนี่ยแจงแม่คู่ที่ผู้ใดสิเป็นเอฟซีหรือว่าติดตาม เนาะค่ะติดตามทั้งช่องหรือว่าติดตามท่านทีมงานอยู่เนี่ยเขจะบอกว่าซีไม่มาบอต้องซีซีบอต้องจับเลยเนาะค่ะบอแมนมาเข้าจับพวกเราตอนเลขออกแล้วคือทายท่นกับบอแมนทายท่ำเวลาทั้งเดียวจบกับบอแมนเนาะค่ะเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกซ้ำพลาดแล้วซ้ำพลาดอีกเนาะค่ะให้ช่องนั่นช่องนี้อยู่ ยาว่าเด้อค่ะยาว่าว่าอันนี้บ่มีอันนั้นบอมี่มึงให้ดีมึงให้จบเนาะคะ่ะไอ,อที่เขา้าบอกแนวทางไปนั่นเสนอแนวทางเข้ากับอยากไห้ f อซทุกทุกทุกคู่ทุกคนเนาะคะ่ะได้โชคได้ลาบเนาะคะ่ะจังจังหวดน,นี่ไม่คู่ดีใจได้ค่ะเพราะว่าหลายๆคนกลับมาหาพ่อแม่เนาะค่ะมันลดดำดาหัวพ่อแม่มาหาลูกหาเต่าเนาะค่ะกลับมาเงินก็แหงหาอยากเนาะ พอมาหอดบ้านเนาะคะ่ะท่านเจ้าได้โชคได้หลาบได้มีเงินกับไปอีกและมีเงินไหวให้พอแมอ่อยู่กินกับลูกกับหลานอีกม่กคู่ดีใจเนาะคะ<ม>่ะนี่แหละแต่คือแนวทางดีๆสำหรับทีมงานสำหรับม่คู่ได้มอบให้กับเอฟซีเนาะค่ะแต่ว่าม่คู่ขอลองอย่างหนึ่งเนาะคะ่ะคอมเมนต์สุภาพเนาะ,ะค่ะกับ มึงคลิปให้มันจบเนาะค่ะมึงอย่ามึงอย่าเลื่อนผ่านเนาะค่ะดูให้จบคลิปเนาะคะ่ะคุณจะได้ช็อตดีๆเด็ดๆเนาะค่ะข้าวสารจะได้ปลอดภัเนาะค่ะค่ะครับรค่ะเนาเอาสำหรับตัวเลขจะได้มากสำนีกันมันบลอดภัยกันค่าเดี๋ยวจะนี่ยังกระสีความเคลื่อนไหวกระสีตามอีกเทือน,นึงค่ะสำหรับ คลิปนี้ก็บไ้ซัมนี่ก่อนแตขอบคุณแม่คู่ครับผมขอบคุณครับค่ะพี่น้องก็เอาไปพิจารณานะคะนอกอีกสองหมื่นสามหมื่นนะคะแม่คู่เปล่ไปอีกเือนหนึ่งแอดเตอร์พยายามตามต่ออีกนะคะสำหรับไลฟ์สดนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะจแก่อง